กันไหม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 
เฮ้ย
จะไปก็รีบไปไป
เอาให้มันดิไม่
เอาให้เยอะๆ
ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกิน
อัดเร็ว
ตับตับตับ
ได้อีกได้อีก
ตับตับ
เอาอีกเอาอีกย่ออีกย่อย่ออีก
ตับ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 
เสากูแตกแล้วมั้งเนี่ย
ตับตับ
เสากูเสร็จแล้ว
อยากเห็นน้องคนนี้ร่อนอีกอะอยากเห็นน้องวิวร่อนอีกอะ
Music music น้องอยากได้ music
อยากได้เตี้ยกว่านี้ขอเตี้ยกว่านี้หน่อยย่อกว่านี้
เอาแบบ
อีกทีได้ปะอีกทีป่ะอ่ะเดี๋ยวเอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช้บันเดาเยอะเหรอ
เปล่ามันย่อไม่ค่อยได้ปวด
อ๋อ
ลองดูลองดูอ่ะ music มา เอามันกว่าเมื่อกี้เยอะๆไป
เต้นแบบลอยๆเต้นแบบลอย
โตโยต้ามายัง
เหมือนเมาแล้วเมาปูน
เสาบ้างอะไรบ้าง
ร่อนเอวร่อนเอว
ไปไหมเอาลอย
เอาลอยลอย
ลอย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 เมาแล้วเมา
ชายลอยลอยผู้หญิง
สอยดาวสอยดาว
ล่อนล่อน
ผู้หญิงล่อน
ผู้หญิงล่อนล่อน
ล่อนอีก
ล่อนอีก กัดปากตัวเองด้วยกัดปากตัวเองด้วย
กันหูไม่รู้เป็นอะไร
หมดไปหมุนหมุนหมุน
ผู้ชายดึงดาวไปดึงดาวไป
เอาโคโยตี้แล้วโคโยตี้
ลอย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 ไว้ลอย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 ลอยหมุนหมุนหมุน
เอาให้ผิว
กูได้แดนเซอร์ประจำปีแล้ว โอเคเฮ้ยอย่ากินมา